คุณผู้ชมไปดูคดีอดีตผู้กำกับโจ้นะครับ ที่ใช้ถุงดำคลุมศีรษะผู้ต้องหาแล้วผู้ต้องหาเสียชีวิต วันนี้ครับดำเนินมาถึงการฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นซึ่งวันนี้มีคำตัดสินออกมาเป็นที่เรียบร้อยขณะที่ทนายความ ก็ให้ข้อมูลยืนยันบอกว่าเป็นไปตามที่ผู้กำกับโจ้เคยบอกเอาไว้ นั่นก็คือยื่นอุทธรณ์ต่อ ขณะที่จำเลยทั้งเจ็ดคนวันนี้ก็มีการฟังคำพิพากษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากเรือนจำนะครับ วันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับมีคำพิพากษาลงโทษในคดีที่อัยการเป็นโจทก์ฟ้องพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าอดีตผู้กำกับโจ้และลูกน้อง ใช้ถุงดำคลุมศีรษะผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิตนะครับที่สภ.เมืองนครสวรรค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอดีตผู้กำกับโจ้จำเลยที่หนึ่งพร้อมด้วยผู้ต้องหาอีกห้ารายคือจำเลยที่สองที่สามที่สี่ นะครับที่ห้าแล้วก็ที่เจ็ด ทั้งหมดนี้ครับ ถูกตัดสินประหารชีวิต แต่มีเหตุบรรเทาโทษเนื่องจากว่าขณะนั้นได้ช่วยเหลือผู้เสียชีวิตและนำส่งโรงพยาบาลรวมทั้งช่วยเหลือค่าทำพิธีกรรมทางศาสนา สามหมื่น บาท แล้วก็มีเงินเยียวยาอีก หกแสน บาทที่มอบให้กับพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิต จึงลดโทษครับเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งจำเลยที่หกดาบตำรวจสุภกร จำเลยที่หกนี้ศาลลงโทษจำคุกห้าปีสี่เดือนเนื่องจากว่าไม่ได้ร่วมฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน โดยวันนี้ศาลได้นัดอ่านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากที่สืบพยานจำเลยนัดสุดท้ายเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม โดยวันนี้ก็มีบรรดาสื่อมวลชนไปรอทำข่าวจำนวนมากครับและมีคุณพ่อของผู้เสียชีวิตเดินทางมาร่วมฟังด้วยซึ่งระบุว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่ยื่นอุทธรณ์ครับ ทีนี้ศาลไม่ได้เบิกตัวจำเลยทั้งเจ็ดรายมาฟังคำพิพากษาที่ศาลนะครับแต่ว่าให้ฟังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากเรือนจำก็เป็นไปตามมาตรการโควิดนะครับซึ่งจำเลยได้ส่งตัวแทนก็คือทนายความมาฟังคำพิพากษาโดยเบื้องต้นยืนยันบอกว่าจะยื่นอุทธรณ์ทันทีครับตามความต้องการของอดีตผู้กำกับโจ้ที่เคยแจ้งเอาไว้ไม่ว่าคำพิพากษานั้นจะออกมาอย่างไรก็ตาม คดีนี้ครับย้อนไปเนี่ยสืบเนื่องจากตำรวจชั้นผู้น้อยรายหนึ่ง ร้องเรียนผ่านทนายตั้ม ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้วก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับความยาวประมาณสักสิบนาทีได้ครับนำมาเผยแพร่แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมากจากนั้นพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงนามคำสั่งให้อดีตผู้กำกับโจ้และพวกเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับในเวลาต่อมาซึ่งขณะนั้นครับผู้ต้องหาได้หลบหนีแล้วก็ค่อยๆทยอยติดต่อเข้ามาเพื่อขอเข้ามอบตัว สำหรับอดีตผู้กำกับโจ้และพวกรวมทั้งหมดเจ็ดรายเนี่ยนะครับถูกแจ้งข้อหาทั้งหมดในสี่ข้อหาด้วยกันก็คือเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เป็นเจ้าพนักงานของรัฐใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานและร่วมกันตั้งแต่ห้าคนข่มขืนใจผู้อื่น ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บห้า สามร้อยเก้า วรรคสอง วรรคสองนะครับแล้วก็มีพรบป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตราสี่และมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองโดยมีโทษทั้งหมดก็คือตั้งแต่จำคุกหนึ่งปีหรือว่าปรับตั้งแต่ สองพัน บาทไปจนถึงประหารชีวิตนะครับ